สวัสดีค่ะคุณนัท
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณนัทแหมราคาทองคำดิ่งมาแบบนี้นักลงทุนเริ่มตกใจแล้วค่ะควรจะตาม short หรือว่าควรจะเข้าไปช้อนรับด้วยการเข้าไปซื้อในช่วงนี้ยังไงดีฮะ
ค่ะ ก็อย่างที่ได้มีการพูดกันอยู่แล้วนะว่าถ้าราคาทองคำนะคะไม่สามารถยืนอยู่ในระดับหนึ่งพันสามร้อย
ค่ะ
เหรียญนะคะก็ถือว่าต้อง stop loss ออกมาสำหรับนักลงทุนระยะสั้นนะ
อืม ค่ะ
เพราะว่าราคาทองคำนะจะมีโอกาสที่จะปรับตัวลงอย่างต่อเนื่องได้นะคะเพราะช่วงนี้จะเห็นได้ว่าราคาทองคำนะก็ถูกแรงขายทำกำไรลงมาสองวันอย่างต่อเนื่องนะแล้วก็ล่าสุดก็หลุดระดับ
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งพันสามร้อย เหรียญลงมาที่เรียบร้อยแล้วนะคะเพราะฉะนั้นนะวันนี้ถ้าเกิดราคาทองคำไม่สามารถกลับมายืนเหนือระดับ
อือฮึ
หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสามร้อยห้า เหรียญบริเวณนั้นได้นะคะก็ยังมีโอกาสที่จะปรับตัวลงต่อนะคะแล้วก็แนะนำสำหรับนักลงทุนระยะกลางระยะยาวนะคะก็อาจจะดูว่าถ้าราคาทองคำมีการ
ค่ะ อือฮึ
rebound ขึ้นมานะคะยังไม่สามารถทะลุจาก หนึ่งพันสามร้อยห้า เหรียญขึ้นมาได้นะคะก็อาจจะปิดทองแดงมาบางส่วนนะคะหรือว่า
ค่ะ
ขายเพื่อลงมารอมาซื้อต่ำกว่านะคะแต่ถ้าเกิดเป็นนักลงทุนระยะสั้นนะที่เล่น
อือฮึ
Gold Futures นะคะก็แนะนำว่าบริเวณแนวต้านนะคะวันนี้ให้แนวต้านที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยห้า เหรียญแล้วก็ หนึ่งพันสามร้อยสิบสาม เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะบริเวณนั้นก็เป็นบริเวณที่อาจจะเปิดลงมาได้นะถ้าราคาทองคำยังไม่สามารถผ่านไปได้นะคะเพราะว่า
ค่ะ อืม
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอยากจะให้ติดตามดูว่าช่วงนี้ปัจจัยที่เข้ามาสนับสนุนสนับสนุนราคาทองคำในช่วงก่อนหน้านี้คือประเด็นความตึงเครียดทางตะวันออกกลางนะคะเห็นได้ว่าในสองวันนี้ที่ผ่านมานะประเด็นนี้ก็อาจจะเบาบางลงไปนะแล้วก็นักลงทุนก็ให้น้ำหนักจากการที่จับตารอดูการแถลงของนางเจเน็ตเยเลนนะจะเห็นได้ว่าก็มีการแถลงจริงๆแล้วก็ไม่ได้มีอะไรใหม่นะแต่ว่าก็ยังคงย้ำเรื่องเฟดจะยุติมาตรการ คิว อี ในเดือนตุลาคมนี้นะซึ่งนักลงทุนก็คาดการณ์ว่าถ้าเกิดว่าหลังจากนี้นะเฟดมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในระยะถัดไปนะตรงนั้นก็จะทำให้ค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นนะแล้วก็กดดันราคาทองคำในระยะถัดไปด้วยนะเพราะฉะนั้นปัจจัยต่างๆเหล่านี้นะก็ต้องติดตามกันต่อเนื่องรวมถึงกองทุน
ค่ะ อืม
เอส พี ดี อาร์ นะที่ก่อนหน้านี้เข้ามาซื้อนะจริงๆแล้ววันก่อนที่ราคาทองคำปรับตัวลงมาก็เข้ามาซื้อถึงแปดตันกว่าๆนะคะ
ค่ะ
ก็ต้องติดตามดูว่าการที่ราคาทองคำหลุดระดับ หนึ่งพันสามร้อย นะถ้าทางเทคนิคแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ไม่สดใสนะแล้วก็มีโอกาสที่จะปรับตัวลงต่อถ้าไม่ได้สามารถกลับไปยืนเหนือระดับ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญได้นะมีโอกาสที่จะลงมาทดสอบแนวรับบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า เหรียญแล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะเพราะฉะนั้นสำหรับนักลงทุนนะคะก็อาจจะต้องปรับพอร์ตกันดูนะคะ
อืมค่ะ
แนวรับของวันนะคะอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ เหรียญแล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะ
ค่ะ
ถ้าเอามาดูเป็นค่าเงินบาทนะคะซึ่งจะเห็นได้ว่าค่าเงินบาทช่วงนี้ก็ค่อนข้างผันผวนนะคะจากที่มีการแข็งค่าเมื่อวานนี้ปิดที่ สามสิบสองบาทสิบเอ็ดสตางค์นะคะเช้าวันนี้ก็อ่อนค่ามาหน่อยนะ สามสิบสองบาทสิบเจ็ดสตางค์นะคะซึ่งตรงนี้ทำให้ราคาทองคำในประเทศนะคะแนวรับวันนี้นะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาทแล้วก็ หนึ่งหมื่น เก้าพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ส่วนแนวต้านอยู่ที่บริเวณ
ค่ะ
หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท แล้วก็ สองหมื่น บาทนะคะ ส่วนกรอบของสัปดาห์นะคะ ก็แนะนำนักลงทุนดูว่าแนวรับนะคะ อย่างที่บอกว่าถ้า ไม่สามารถกลับไปยืนได้นะคะ แต่ว่าในวันนี้นะมองว่าโอกาสที่จะ rebound มี แต่ว่าให้ดูระดับ หนึ่งพันสามร้อยห้า เหรียญที่เป็นแนวต้านแรกให้ดีนะคะ
ค่ะ
ถ้ายืนไม่ได้ก็มีโอกาสที่จะปรับตัวลงต่อแนวรับของสัปดาห์นะ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า เหรียญ แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะ เป็นระดับที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็ หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาท ส่วนแนวต้านนะคะ จะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ เหรียญนะคะ ถ้าเกิดว่า มีการดีดตัวทะลุผ่านแนวต้านบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสิบสาม เหรียญขึ้นไปได้นะ ก็มองแนวต้านบริเวณนั้นอยู่นะ ซึ่งอยู่ระดับ
ค่ะ
สองหมื่นสองร้อย บาทนะคะ แล้วก็ต้องติดตาม
อืม
คำแถลงอีกนะคะ วันนี้ก็จะมีนางเจเน็ต เยเลนก็จะมาแถลงต่อวุฒิสภาด้วยนะ แต่ว่าคาดว่าก็ไม่น่าจะมีอะไร เปลี่ยนแปลงไปจากคำแถลงเมื่อวานนะ แล้วก็รวมถึงตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐนะ
ค่ะ
มีดัชนีราคาผู้ผลิตเดือนมิถุนายนนะคะ แล้วก็รวมถึงคืนนี้ก็จะมีรายงานมุมมองเศรษฐกิจโดย เอฟ โอ เอ็ม ซี ด้วยที่ต้องติดตาม รวมถึงตัวเลขเศรษฐกิจในวันพรุ่งนี้นะคะ ก็มีอยู่หลากหลายตัวเลยทีเดียวนะคะ ทั้งจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์นะคะ แล้วก็ยอดขออนุญาตก่อสร้างเดือนพฤษภาคม ตรงนี้ก็เป็นตัวเลขต่างๆที่อาจจะต้องติดตามในช่วงนี้นะคะสำหรับราคาทองคำแล้วก็แนะนำว่าให้ trading เปิด short หลักนะคะ ถ้าราคาทองคำยัง trading อยู่ในระดับที่ต่ำกว่า หนึ่งพันสามร้อย เหรียญค่ะ
หมายถึงว่าเน้น short เป็นหลักในช่วงนี้ถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็คือเพราะว่าโอกาสที่จะถูก แรงเทขายทำกำไรลงมายังมีอยู่นะถ้าไม่สามารถกลับไปยืนเหนือระดับ
ค่ะ อือฮึ
หนึ่งพันสามร้อย ก็แนะนำว่าเปิด
ค่ะ
short บริเวณแนวต้านซะนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องติดตามรุนแรงตะวันออกกลางด้วยนะคะ
อืม
ว่าถ้าเกิดว่ากลับมา
ค่ะ
มีข่าวมากขึ้นอีกครั้งนะ ก็อาจจะทำให้ราคาทองคำมีการปรับบวกขึ้นไปได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่ายังไม่ได้มีปัจจัยเข้ามาหนุนในช่วงนี้
ค่ะ
ก็ยังมองว่าราคาทองคำมีโอกาสที่จะปรับตัวลงต่อได้ค่ะ
ค่ะ ถ้าให้แนะนำเนี่ยจุดไหนที่นักลงทุนที่เปิด short เอาไว้ควรเตรียมที่จะ stop loss ในกรณีที่ทองคำมันดันขึ้นมาค่ะ
ค่ะ ก็คือสั้นๆนะคะก็ให้ดูอย่างที่บอกว่าบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยห้า เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะก็เป็น
อืมค่ะ
แนวต้านระยะสั้นที่ถ้าเกิดว่ายังไม่ผ่านก็เปิด short ได้ ถ้าทะลุขึ้นไปนะคะ ก็มองที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสิบสาม เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์บริเวณนั้นนะ ถ้าเกิดว่ายัง
ค่ะ
ถ้าเกิดราคาทองคำทะลุผ่านบริเวณนั้นขึ้นไปนะ ก็อาจจะแกว่งตัวขึ้นไปอีกครั้งบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ เหรียญ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบห้า เหรียญอีกครั้งได้นะคะ เพราะฉะนั้นจุดจุดสำหรับนักลงทุนระยะสั้นอาจจะ cut loss บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสิบสาม เหรียญค่ะ
ค่ะ โอเค ชัดเจน ขอบคุณมากค่ะคุณนัท
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสำหรับทองคำช่วงนี้ก็นักลงทุนติดตามให้ดีแล้วกันนะคะ อย่างที่คุณนัทบอกไว้ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย กว่าเหรียญตามจุดต่างๆที่คุณนัทแนะนำไว้ได้ก็เป็นจุดที่สามารถทำกำไรกันได้รวมถึงสามารถสามารถ stop loss ได้เหมือนกัน